บังเอิญไปเห็นเจ้า มีคนเอาไปเป็นคู่อายคงอยู่บ่ได้ ย่านตายซ้ำอีกเทื่อสองเด้ โอ โอ้ยอีละนอ ขนาดล่ำย่ำกังเว้นเด้แม่เนี่ย สัวล่ำยังก็ขึ้นเสียงดีกว่านี้ โอ้ยข้าจะสิว่าจังใดพอแต่ผู้ขาเปิดกระจกลงแม่นเฮือนเจ้าภาพเฮือนแม่แพทย์บ่ซั่นเฮือนแม่เอียงแม่แพทย์ แม่นอยู่พะนะ โอ้นักร้องตัวนั้นคือแหล่แต่พะนะ เบิดแนวสิเว้าคือกันพอยบ่มีมองว่าผมก็เลยว่าโอ้ยพอเอ้ยยามกะเว้นนักร้องก็เป็นจังซี่ก็พอเอ้ย มันบ่ทันมีไฟแสงสีก็เลยว่าจังซี่เนาะครับเนาะอ่ะ มวนบ่ละแม่ล่ำว่างั้น
เอาเยอะก่อนนะ
อะไรก่อน
ขอเยอะก่อนนะ
โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้คุ้มที่สุดเลยทั้งทายทั้งขอกอดล่ำแม่ ผู้ได้ทายตั้งแต่เฮาเข้ามาผู้ได้แม่เดี๋ยวนี้เอาให้คุ้มๆเลยเด้อเฮานะ เอาอะไรก่อนแม่ ฮะ โอ้ตัวแทนขอให้เอาบักใจเด็ดกันแล้วกันนะแม่เนาะ ได้สั่งมาเลยอันนี้เขาเอิ้นล่ำในดอกแล้วแม่เด้อ เพียเสียงนะครับล่ำในดอกเพิ่นก็เอิ้นนะครับล่ำชูดเสียงเพิ่นก็เอิ้น เสียงดีบ่ดีฟังเอาโลดแม่มึงนิ่งปิ๊กเลยล่ะเจ้า
เสียงดีเป็นวิจารณ์
โอใจก่อนทุกทาน เย็นไว้ก่อนอย่าหุนหัน ชมผลงานชาวคณะ ให้อวยมาเวลานี้ นิทานเดียวมาตอนผมลูกแพ้อุไรพร กำลังย้อนเข้าเรื่อง หมอลำดีลือกระเดืองเสียงอีสานแม่นกน้อยบ่ถอยล่าเพิ่นสาลือ บ่ได้เห็นแต่ละมือคือสิขาดทั้งใจไกลหรือไกลติดตามชม จม นำหมอลำเลือง ที่ทอดเสียงฝันเห็นหน้าโตแสดงดารา อยากมาพออีกคือเก่า ติดตามข่าวหาบ่เศร้า รถกระเมาบ่ได้ยานเงินนั้นปงบ่ทัน คนกันมาหลายหมู่บ้าน หลานขอขอบพระคุณแฟน ผมสุดแสนสิดีใจ อบอุ่นในหรือไทยโลน ในกระมวลผมยังชื่น แม่นว่าวันหรือคืน เดือนปีใหญ่ได้กายผ่าน ยังบ่ลืมพระคุณทาน ผมต้องการอยากพอเห็นหน้าท่านผู้ฟัง บัดนี้หันมาจากเบิงบาง จะเด็ดสื่อคือน้ำฉัน ลูกกำนันพ้องเพชรหมู่คนได้ลือยอง อยู่สองคนกับน้อง โนนสำลานเป็นบ้านอยู่ ยังบ่ทันได้มีคู่ อายุเลยผ่านเข้า กาย19เอิ้นว่าสาว โอ้ยเด้แฟน โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ยศรัทธา ท่าน เบิ่งไปเบิ่งมาบ่คือหมอลำ เบิ่งไปเบิ่งมาคือพระนักเทศน์นี่บัด ขอบคุณพ่อไป เอาอีกพะนะ พ่อยังถือกล่องดีวะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ สำหรับแฮงความฮักความศรัทธาของพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คน ไอ้แพ้เจ้าสีเศร้าแล้วบ่พะนะ ลองจากนี้ไปจนซอดแจ้งกับบ่เหมิดเพลง แม่นแล้วเพิ่นถามมาอยู่ได้แม่ ไอ้แพ้ ไอ้แพ้ เดี๋ยวนี้เจ้าอยู่นำแม่ใหญ่นกน้อยเสียงอีสานคือเก่าบ่พะนะ บ่ได้อยู่แล้วเด้อแม่เด้อ เพราะว่าหยังวะที ลองให้ผมร้องเพลงหน่อยพวก โอ้ย ลองหาเพลงขนาดออกมาโลดแม่ใหญ่นกน่ะ พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ออกมาจังสิ 4 ชั่วโมงเต็มๆก็ได้นะครับ 5 ชั่วโมงก็ได้ แต่ว่าบ่ปานนั้นดอก เพราะว่าไอ้หนุ่มลาวสิมาร้องต่ออีกอยู่ ไอ้นี่ซ้อนะครับ กับคณะเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเตรียมตัวแล้ว ตั้งสิ่งตั้งของไว้แล้ว โดยเฉพาะมื้อนี้แม่แคท แม่แคท อยู่ไสบู๊บะ แม่แคท เออพะนะ เราสั่งมาเลย มื้อนี้ไอ้แพ้แม่บ่เอาหางเครื่อง เพราะว่าหางเครื่องอยู่ทางใต้เต็มแล้ว แล้วว่าซั่นว่า ขอบคุณเลย ไอ้แม่แคท เติมไปนั่นน่ะ เสียขาวๆนั่นเติมไปเดี๋ยวนี้ มาจากสุวรรณภูมิพุ้นเด้นั่นน่ะ ว้าย ให้คุ้มเด้อเฮามื้อนี้ กุหลาบแดงอาจารย์ มาจวดจาดยกหาแล้ว อย่าซ่าเฮา มา มา ลำแล้วก็ต้องเต้ย